สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นายปอพอเพียงลงพื้นที่บ่อทิ้งขยะของชุมชน ขออนุญาตไม่แจ้งพิกัดนะครับ เพราะว่า ดูแล้ว มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่น่าชมไม่น่าดูเลยครับ แต่ที่ผมลงพื้นที่เนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นพฤติกรรมของคนบ้านเราในเรื่องของการจัดการขยะในครัวเรือนนะครับ ว่าบ้านเรา มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะมากน้อยเพียงใดนะครับ ตรงหน้าผมนี้ก็เป็นขยะอินทรีย์ เป็นเศษใบไม้ เศษต้นไม้นะครับ มีเปลือกลูกมะพร้าวด้วยครับ สังเกตดูว่า ขยะนะครับ มีทั้งขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิลเนี่ย อยู่ในกองขยะแห่งนี้ครับ ปัญหาขยะบ้านเราต้องยอมรับแล้วนะครับ ว่ามันเป็นปัญหาสำคัญลำดับต้นๆแล้วครับ สมัยก่อนเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ถนนหนทางไฟฟ้าประปา ถนนหนทาง ไฟฟ้าประปาได้รับการพัฒนาเยอะแล้วครับ ตรงนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ แต่ปัญหาขยะเนี่ยพี่น้องก็ยังมองว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการคัดแยก ทำให้ปริมาณขยะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เป็นปัญหา ผมว่าต่อไปในอนาคตอันใกล้นะครับ หรือแม้แต่ปัจจุบันเนี่ย งบประมาณที่เคยนำไปพัฒนาความสะดวกสบายหรือคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจ้องจะต้องนะครับ จะต้องเทมาในเรื่องของ การจัดการขยะ ซึ่งผมว่าส่วนนี้มันไม่ถูกต้องนะ มันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ดูครับ แก้วน้ำดื่มเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้เราเลือกความสะดวกสบาย แก้วน้ำดื่มในอดีตเนี่ย เราใช้แล้วเราก็ล้างนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยงานการต่างๆเนี่ย เราใช้แก้วน้ำหรือถ้วยน้ำพลาสติกครับ เสิร์ฟแขกเสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปล้าง ขยะรีไซเคิลก็เยอะนะครับ ขวดพลาสติกเนี่ยเยอะเลยครับ ขวดพลาสติก ถ้าเราแยกแล้วกิโลหนึ่งตอนนี้ ประมาณสิบสามบาทเลยนะครับ ราคาดีแต่พี่น้องก็ไม่ช่วยกันแยก นอกจากนะครับ ขยะทั่วไปผมยังเจอนะครับ ขยะติดเชื้อ รวมถึงขยะอันตรายด้วยครับ แมสก็เยอะนะครับแมสเนี่ยถือว่าเป็นขยะติดเชื้อเลยครับที่จริงพวกเราจะต้องช่วยกันเผาครับ ถ้าเอามาทิ้งแบบนี้ อันตรายมากๆนี่ครับมี หลอดไฟนะครับกล่องหลอดไฟผมไม่แน่ใจว่ามีหลอดไฟอยู่ข้างในไหมถ้ามีหลอดไฟอยู่ในอยู่ด้านในเนี่ย ก็ถือว่าแย่เลยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน มีที่รองรับขยะอันตรายไว้บริการประชาชนอยู่แล้ว ถ้าพี่น้องยังเอามาทิ้งบ่อรวมแบบนี้แสดงว่าพี่น้องบ้านเราเนี่ยขาดวินัยกัน เดี๋ยวผม หยิบนะครับ หยิบนิดนึงครับว่าหลอดไฟนี้ ข้างในมันมีหลอดไหมถ้ามีหลอดนี้พฤติกรรมคนบ้านเราแย่มากๆเลยครับ โอ้ย มีจริงๆด้วยครับ โอ้โห เรานำขยะอันตรายมาทิ้งรวมกับขยะทั่วไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วว่าขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกอ่ะเรามาทิ้งรวมเยอะมาก แล้วก็ มีพวกขยะรีไซเคิลด้วย ขยะติดเชื้อด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เจอเนี่ย หลอดนี้หลอดไฟครับ เป็นขยะอันตรายข้างในมีสารประหลอดนะครับ สารพิษอยู่ข้างในหลอดไฟครับซึ่งเป็นอันตรายด้านล่างเป็นแหล่งน้ำนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ แตกแน่นอนครับ เอาขยะมาทิ้งทับกันซ้อนกันแบบนี้ หรือไม่งั้นต่อไฟต่อไปขยะมันเยอะๆ ก็ต้องมีคนมาเผา เผาเพื่อลดปริมาณลดปริมาตรลงครับ หลอดไฟพรุ่งนี้ก็แตกแล้วก็ ฝนตกแน่นอนครับน้ำก็ซึม พวก พวกสารมีพิษสารอันตรายนะครับที่อยู่ในขยะ รวมถึงพวก แบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับที่เป็นเชื้อโรคนะครับมันก็จะไหลลงไปกับน้ำ แล้วก็พี่น้องก็ต้องเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของอุปโภคบริโภคใช้เพื่อการเกษตร มันก็เป็นอันตรายขยะเปียกเยอะมากครับ ที่จริงขยะเปียกแยกได้นะครับทุกครัวเรือนที่ต้นทางรวมถึงขยะรีไซเคิลด้วย ขยะอันตรายตามที่ผมแนะนำไปแหละครับว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกหมู่บ้าน มีที่รองรับ ขยะอันตรายนะครับเดี๋ยวทางภาครัฐเขาก็จะมีเจ้าที่ไปจัดเก็บให้ แล้วเขาก็เอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับ จ้างบริษัทเอกชนกำจัดอย่างถูกวิธีเขามีกระบวนการนะครับเพราะเป็นเรื่องของวิชาการ เราต้องช่วยกันแยกครับยางรถยนต์เก่าๆก็เยอะครับ ดูครับว่า วินัยของคนบ้านเราเนี่ยโอ้โห แย่ขนาดไหนนะครับ ผู้ชม อาจจะเคยชมคลิปต่างประเทศนะครับต่างประเทศบ้านเมืองเขาเนี่ยตามถนนหนทางเนี่ยจะไม่มีขยะเลยนะครับ ไม่มีถุงพลาสติกไม่มีเศษกระดาษ ซึ่งบ้านเราเนี่ย ไปจุดไหนเมืองไหนนะครับ มีแต่ขยะหาได้น้อยนะครับว่าหมู่บ้านชุมชนไหนที่ปลอดขยะเนี่ยผมหาดูได้ยากครับ แสดงว่าบ้านเราเนี่ย ขาดวินัยกันพอสมควรนะครับ นี่ครับ ขยะอินทรีย์ ซึ่งมันย่อยสลายได้บ้านเราทำการเกษตรขยะอินทรีย์พวกนี้นะครับ เศษกิ่งไม้เศษใบไม้เศษหญ้าเนี่ย มันสามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยหมักได้แต่บ้านเราก็เลือกที่จะใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีมากกว่านะครับ วิถีชีวิตเราชอบแบบนั้น มันทำให้พวกเราเจ็บป่วยนะ แล้วก็ บ้านเราก็ผมพูดตรงๆเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ เจริญได้ยากครับแล้วก็เจริญช้ามากๆเพราะว่างบประมาณส่วนหนึ่งจะต้องมาทุ่มเทกับในเรื่องของขยะที่พวกเราทุกคนมีส่วนสร้างขึ้นมานะครับทุกครัวเรือนก็มีหลายๆครัวเรือนนะครับที่ร่วมกันคัดแยก ในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง หลายๆครัวเรือนหลายๆท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันจัดการขยะในครัวเรือนของตัวเองที่เป็นขยะต้นทาง ถือว่าพวกเรา มีส่วนนะครับที่สร้างขยะแล้วเราก็จัดการได้ด้วยภายในครัวเรือนอย่างนี้ถือว่าพวกเรายอดเยี่ยมสำหรับท่านใดที่ยัง ยังยังไม่ทราบเนาะครับ ว่าเออ ปัญหาขยะมันใหญ่จริงๆ ผมก็คลิปนี้พามาชมครับว่า ว่าแม้แต่พื้นที่เล็กๆแห่งนี้นะครับ ไม่เยอะนะครับชุมชนไม่ได้หนาแน่นเหมือนในเมืองเนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยกันแยกเราเอามาทิ้งอย่างเดียว เราก็จะมีทิวทัศน์แบบนี้ครับ มีปัญหาแบบนี้ ก็ฝากนะครับว่าทุกคน สร้างแล้วก็จะต้องมีส่วนร่วมในการคัดแยก เพื่อที่จะลดปริมาณขยะ เพื่อ ประหยัดงบประมาณในการจัดการแล้วก็เพื่อความสวยงามของ บ้านเราเมืองเราด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ